ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็หาอยู่หากินกับข้าวเช้านำสาเฮานี่นะครับ มื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องหว่านปลาขึ้นมาก้อย ฟักก้อยเบิ่งครับ ปลาสิตัวใหญ่เติบบ่ บ่าวราญให้หัวอาหารอยู่ครับ
กำลังมาแล้ว ตัวบ่ทันใหญ่เด้บ่าวราญ
ทันใหญ่ เดี๋ยวหว่านเบิ่งสิ มันโจพอได้ก้อยบ่
เลือกเอาเนาะ คือจั่งปล่อยหลายอยู่ คือบ่หลาย ตายไปนำมันเนาะ
ตลอดตัวยังแหละ ปลาปล่อยมันตัวบ่ใหญ่
พร้อมแล้วบ่บ่าวราญ
หว่านออกแล้วนะ ยังเลย
หว่านเป็นบ่น้อ บ่าวราญ สู้สาวนงได้บ่น้อ ยังต้นหอมคือนั่งเฮ็ดหน้าผอคือ
หอมเน่า
น้ำบ่อาบ อาบยัง ตื่นมามันอาบน้ำอยู่
หอมเน่า ก็สามตัวบ่เนาะ
<laughs> หว่านเอาก๋วยเตี๋ยวนำซะล่ะ โอ้ หว่านแหก็บ่ออก
บ่ อันนี้ของเกี่ยวของ เกี่ยวของ ผ่านโล่งเนาะ อ่ะ เชือกผูกจอมไว้
พาเอาเชือกผูกไว้จ้ะ ขี้คร้านลงน้ำแฮงพุ้นนะ มันยังเย็นอยู่จ้ะ ตอนเช้าอากาศยังสิเย็นๆ อยู่
อันนี้มันเลิกอยู่ได้นี่
ได้อยู่บ่บ่าวราญ
เอาครับตัว
ใกล้แล้ว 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 อีหล่าเอาถังไว้ใส่ละลูก เอาถังไปพ่อใส่เร็ว อย่าแล่น อย่าแล่น มันสิล้ม เดี๋ยว โอ้ ไปอีกจักบาทสองบาท ได้บาทละสามสี่ตัวสิก็พอแล้ว ยายเฮ็ดเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันสิปักมือเด้ อันทางหลังมัน คีบทางหลังมัน ทำไมพ่อเฮ็ด
ตอนนี้ จับ จับ ตกไป ตัวมันใหญ่ ตัวมันกำลังปิ้งพอดีเลยครับ
ปิ้งตำบักถั่วเนาะ
ปิ้งตำบักถั่วแซ่บดี เอากี่ตัว
ได้สามตัวแล้วจ้ะ เอาแก้ตัวเบิ่ง หว่านบาดแรก แหบ่แตก ปลากะจักสิมีบ่มีฮะ โยนลงเลย โอ้ บาดนี้คืออยู่ แต่ว่าปลาสิอยู่บ่เนาะบาดนี้
ย่านเจ้าของที่บาดนี้ เป็นหอมแม่ลงหมด โอ้ มันเป็นโขด เป็นขี้ดินก้อนขี้ดินใหญ่
ลุ้นเบิ่งจ้า บ่าวราญสิได้อีกบ่ ได้พอก้อยบ่เนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่บ่เนาะ บ่าวราญนี่ ไล่ไกลแฮงตั๊ว เออ จิกกะไล่มันลงไปลูก มันตอดโฟมแม่เบิดอะ คือบ่คือแท้เนาะ แมว ได้ตัวเดียว
มันตื่นแหที่แบบ ปลามันตื่นแหเลย
พูดมาแล้วต้องไปหว่านสวนน้องผลท้าน้องว่าพูดนี่ปิง
ผักลาบสองสามตัวพอแล้ว
นี่สี่เลยได้นะ คันว่าสองสามตัวบ่าวราญนี่ กินบ่อิ่มหรอกเจ้าน่ะ
ตัวนี้ตัวน้อย ปล่อย
ปล่อยมันไปที่ตัวน้อย เอา หาเบิ่งสงกรานต์หามันใหญ่ เอาบาทที่สาม โอ้ คือแท้เนาะบาด แล้วจั่งรอเบิ่งตอนบ่าวราญเอาแหขึ้นนะจ้ะ เอาขึ้นมาเบิ่ง ได้บ่เนาะ แหคือบ่ติงเด้
หนูคิดว่าพ่อน่าจะได้ปลาน้อย
หกเจ็ดตัวก็พอดอก ก้อยกินคาบหนึ่ง ก้อย ก้อย สาวน้องสิหมกใบตองปิ้ง มดแดงก็มี บ่าวราญก็เอาบันไดขึ้น แต่มดแดงมา บ่ได้พอตัวเลย โอ้ย
ปลาอีกดู
บ่เป็นแฮงบ่นะ บ่ได้กินดอกอันเนี้ย ปล่อยมันไปซะ ปลานิลน้อยนะ
มาบ่ บ่มาเลยเนาะ เอา หว่านอีกบาดสุดท้ายเบิ่ง ได้บ่ บ่เปื่อยแล้วล่ะ
จ้ะ มึง บ่าวราญสิได้บ่
บาดสุดท้ายครับ
ได้พอก้อยไปเนาะ สาวน้องว่าพู้นไปหว่านหม่องน้ำตื้นๆ งม
งาใหม่บ่
พอเป็นตาได้กินแฮงเนาะ
ได้กินนะ ทำก้อยแล้ว เอาคือภาพเดียว งาใหม่จ้า สองตัวเอานะ โอ้ย
เห็นตัวเดียว
ปลาน้อยตัวเดียว
โอ้ น้อยปล่อยซะ จ้ะ สาวน้องมาส่ายข้าวนะจ้ะ บ่าวราญว่าสิเซาหว่านละหว่านอีกอยู่จ้ะ สาวน้องว่าหว่านงมเบิ่งมันหามันได้ กำลังหว่านอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่าวราญนะจ้ะ มันจะถืกบ่ หาอยู่หากินไปน่ะจ้ะ
ตามมองนี่หมดแล้วจ้ะ นี่บ่
สามันสิเป็นสองพักนะจ้ะ พักแรกที่บ่าวราญเพิ่นหว่าน รถแมคโครเพิ่นมาจกเอาดินจ้ะ แต่ว่าหม่องนี้ยังเป็นสาตัวเก่าเนื้อเก่าอยู่จ้ะ บ่ทันได้จก บ่ทันได้หยัง
ตะเพียนหนึ่ง
ใส่ อันนี้อีกสองตัวก็พอดอก
มีบ่ บ่มีก็เอาสิมากวมเงาบัวเงา
กองดากให้พี่น้องเบิ่งแหละบ่าวราญ ไอ้ตัวเดียวนั่นนะ
ขาดไปจ้ะ โอ้ หลายตัวเดียวนะ แล้วเอาไปใส่เงาบัว
เจ้าคุ้มเงาบัวไว้บ่บาดนี้ เทื่อนมีเนาะ บ่าวราญนี่หาหยังก็บ่หมานคือหาเห็ดเนาะ หาเห็ดนี่หมานขนาด
หันมาสนนี่นี่
ได้อยู่บ่ โอ้ โอ้ย พอส่ำนี้ก็พอก้อยแล้วล่ะบ่าวราญ
สี่โตห้าโตเนาะ
พอแล้วส่ำนี้
เอาหมุนกัน เบิดเลยครับ เบิด เบิด เขามาลอกให้ใหม่เนี่ย
มันลงไปหาเพิ่นเบิด จั่งลอกออกใหม่ เฮ็ดเป็นหน้าเดียวกัน พักเดียวกันเลย จั่งหาปลามาปล่อย ไปซื้ออยู่ประมงมาปล่อย
สูบน้ำได้ให้กัน
เบิดแล้วบ่
หอยก็ดีกำลัง
จ้า ได้หกโต พอก้อยแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอน วันนี้บ่าวราญบอกสิโชว์ฝีมือก้อย โอ้ บ่าวราญสิก้อยปลาให้กินจ้ะ ก้อยปลาสาวนงบ่ถนัดปานใดจ้ะ สาวนงคั่วก็คั่วก่อนจ้ะ ก็คั่วเบิด เดี๋ยวจักพักหนึ่งก่อนเนาะจ้ะ ให้เพิ่นเหลืองก่อนจ้ะ จ้า ตำข้าวคั่วจ้ะ เคล็ดลับในการตำข้าวคั่วมันแหลกไว ใส่ขวดเนาะจ้ะ ขวดนี้ตำข้าวคั่วจะละเอียดเร็วกว่าสากจ้ะ เครื่องปั่นก็มีดอกจ้ะ แต่ว่าบ่าวราญเพิ่นบ่มักจ้ะ เพราะว่ามันละเอียดโพด แหลกแล้วจ้า สาวนงก็ปวดแขนแล้ว ตักใส่กระปุกไว้จ้ะ จ้า อันนั้นก็ต้มน้ำไว้ ต้มหัวปลานะจ้ะ อันนี้เนื้อปลาของเฮาก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ หัวปลา ห้าหัว หกหัว พอได้ซดน้ำนะจ้ะ เดี๋ยวใส่บ่าวราญเอามดแดงมาก้อยใส่จ้ะ คั้นเอาน้ำออกจ้ะ จานหนึ่งอยู่จ้ะ บ่าวราญกินข้าวแล้วก็จะได้ไปทำงานจ้ะ มีเสียงหลานน้อยรบกวนแหน่เด้อจ้ะ บ่าวราญเอามดแดงจ้ะ ไปคั้นใส่ปลา วางมันเข้าตาเด้อ ไปแหงนตาใส่มันคักเด้ เอาก่อน ห้างน้ำมันก่อน หามหลาย มีบ่ เอาถุงมือสุบคั้นเลย ลูบออก
ครับ บ่าวราญมันหมดแหละ
ใส่นี่เบิดละหมด เอาน้ำไปใส่หม้อต้มหัวปลานำ น้ำส้มๆ
พอกันเนาะ
พอว่าละ ว่าละ แดง
ใส่อีกหน่อยเนาะ
ใส่อีก
ผสมเนาะ
แต่ถ้าเราจะไปตองมาหมกสิ
หน่อยพอเนาะ
นี่บ่ละมีตัวมันบ่ล่ะ เอาแต่พอๆ บ่มีตัวจ่อย
หน่อย
เอาเยอะอีกนะ เอาตัวผสม พอแล้วนะบาดนี้
พอแล้ว พอแล้ว เป็นโทษครับ แล้วก็คั่นใส่มดแดง เนื้อปลามันขาวครับ แล้วก็ไปบีบน้ำออกให้มันแห้งๆ ครับ เวลาเฮาก้อยมันจะผงดี แล้วสิบ่ได้เมือก
ไปนั่งเฮ็ดเสียงก่อน
ครับ เฮาคั่นแล้ว เฮาไปบีบเอาน้ำ
น้ำส้มเพิ่นจ้ะ น้ำส้มมดแดง ใส่ในหม้อต้มนะจ้ะ
คั่นน้ำส้มเพิ่นใส่หม้อครับ น้ำนัวเพิ่น
ลมพัดแก๊ส
บีบน้ำออกเพื่อเนื้อปลาสิได้ขาวดีครับ
มันเปลี่ยนหม้อคนเด้อ หม้อนี่ ไฟไว้ปิ้งก้อยปลาจ้ะ
นี่ครับ เฮาคั่นมาแล้ว
เอาน้ำออกแล้วจ้ะ
น้ำออกแล้วก็สิผงแบบนี้ครับ
สิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะ
สิบ่ได้มีน้ำเนาะครับ เพราะว่าก้อยปลานี่เฮาต้องเฮ็ดแห้งๆ ครับ บีบน้ำออกให้มันแห้ง เนื้อปลาก็สิได้ขาวนวลดีครับ
กล้องบ่โฟกัสนะ
ครับ ไปถึงขั้นตอนทับปรุงนะครับ เดี๋ยวบ่าวราญจะเป็นผู้ก้อยเองครับมื้อนี้ แล้วก็ใส่หอมลงไปเลยครับ ใส่น้ำครับ เด็กจักหน่อย
น้ำปลาเล็กน้อยจ้ะ
ใส่ความหอมครับ
ข้าวคั่วสาวน้องตำแบบปวดแขนเลย
ข้าวคั่วตำใหม่ๆ หอมครับ
แหลกแน่บ่แหลกแน่ก็เอาเนาะ
นะ จะหอม
อาจจะจวดได้บ่ล่ะเนี่ย
ใส่พริกป่นครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเฮาใส่พวกปลาร้าพวกน้ำปลาบ่หลาย ตอนบ่าวราญคั่นก็ได้เอาเกลือใส่นำไปอยู่จ้ะ คั่นไปนำ
ใส่เกลือเลยครับ น้อยนึงเนี่ย ใส่หลายได้เค็ม
ผงนัวใส่แล้วบ่
ผงนัวจักหน่อยเนาะ
ให้สิมีเสียงหลานน้อยรบกวนแหน่เด้อจ้ะ พากันเล่นอยู่ข้างเถียง กวนกัน
แย่งของเล่นกันแม่ เอาน้อยนึง
เอาเลย คนเลย อู้ หอมหอมหอม
แต่พอนี่คนก็หอมแล้วเนาะ
หอม
แต่คั่ว
หอมเกลือ คั่วกับคั่วใหม่ๆ หอมปานหยัง
โอ้ย บ่น้อยเด้อ ปลาห้าตัว
ปลาหกตัว
ห้าหกตัว
หกตัว
ตัวบ่ใหญ่ปานใด กำลังกระดูกบ่แข็งครับ ฟักเบิดดูก
ก็บ่ได้กินดิบเนาะจ้ะ ก็สิได้ปิ้งอยู่จ้ะ ถ้ามื้อนี้ก็สิบ่ได้กินให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะ บ่าวราญสิฟ้าวไปทำงานจ้ะ ไปปูกระเบื้อง
ครับ มื้อนี้ก็สวยแล้ว
หาอยู่หากินไปนี่ล่ะจ้ะ
ครับ ผู้มักกินดิบเพิ่นก็กินอยู่นะครับ แต่ว่าบ่าวราญกับสาวนงบ่ค่อยมัก บ่
บ่ถนัดปานใด
บ่ถนัดปานใด
สาวนงนี่บ่กินเลย
แต่กินได้อยู่เล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าลางคนเพิ่นว่ากินดิบสิแซ่บเพิ่นว่า ก็แซ่บอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นปลานะครับ เราก็นี่คั่วเอา
ปรุงสุกจ้ะ ดีที่สุด ปลอดภัยค่ะ
อู้ครับ
อู้ย สุดยอดเลยว่ะ
แซ่บแฮงครับ เดี๋ยวเฮานี่แหละ เฮาก็จะเอาใส่ใบตองไปหมกเอาครับ ครับ มาถึงขั้นตอนเอาใส่ใบตองหมกแล้วครับ จะหอม
หมกใบตองนี่หอมแฮงเลย
แม่น บ่ต้องคั่วใส่หม้อ ครับ ก็ไปถ้าเบิ่งตอน
ปิ้งสุกแล้วนะจ๊ะ
สุกแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า ให้ได้สองหมกนี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเบิ่งตอนสาวนงหมกแล้วเนาะจ้ะเนาะ หอมใบตอง อู้ย สมๆ นัวๆ เนาะบ่าวราญเนาะ
แม่น เดี๋ยวจะมาเปิดโซ่ครับ
จ้ะ สะเดาต้นนี้เพิ่นออกใหม่จ้ะ ต้นที่บ่าวราญเคยขึ้นนั่น ดอกบานเบิดแล้วจ้ะ ต้นนี้ อู้ ดอกกำลังงามเลยเนาะบ่าวราญเนาะ
พอดีเลย
พอดีเลย เอาไปกินกับก้อยปลาจ้ะ บ่าวราญนี่งาต่ำๆ ก็มีเด้อจ้ะ บ่าวราญจะขึ้นเพิ่นว่า เพิ่นไปนั่งอยู่เทิงเพิ่น
กินของสูง อยากกินของสูง โอ้ย กำลังพอดีเลย
ก็แซ่บอยู่ ยอดงาม มีแฮง ดอกกำลังงาม รับต้องเอาหลายเด้อ เฮากินสดๆ ทุกวัน บ่ต้องเก็บไปหลายมันสิเหี่ยว
มันมีแต่ใบไม้ตกลงมา
ใบไม้ตกลูก
ผักกะเดาใส่จั่วจั่ว
พอบ่
มาเสียงใหม่ มาเสียงใหม่อ่ะ
จ้า
จ้า
จ้าลูก จ้า จ้า
แล้วมันก็มากินมันนะ
ลงมาแล้ว บ่าวราญลงมาแล้วจ้ะ ใส่เบิ่ง
เอาเนี่ย ใบแน่จังเป็นไง เดี๋ยวจะไปเด็ดใบออกนะครับเนาะ
อ่ะ ลงมาเลย จ้ะ ยอดงามๆ เลย ดอกงามๆ เลย จะแซ่บเนาะบ่าวราญเนาะ ไปจ้ะ ไปกินข้าวนำกันจ้า
ครับ นี่ครับ เฮาก็ปิ้งสุกแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวราญ
หอมนะ หอมใบตองขนาดนั้นบ่าวราญ
แม่น เดี๋ยวบ่าวราญจะเอามาเปิดโชว์ครับ
เดี๋ยวสาวนงลวกสะเดาก่อนจ้า แป๊บนึง
ต้องหันกันไปขึ้นสะเดามาครับ ครับ สาวนงก็ลวกผักกะเดา กะเดากำลังสิแล้วนะครับ บ่ต้องลวกโดนดอก
พอแล้วเอาหม้อน้ำมา
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่เนาะ ครับ ลวกแล้วเราเอาลงมาแช่น้ำเย็นนะครับ เพื่อบ่ให้สะเดาเปลี่ยนสีครับ ถ้าเราบ่แช่น้ำเย็นนี่ สะเดาสิเปลี่ยนเป็นสีออกน้ำตาลครับ สีสิบ่งาม
มีแต่เสียงหลานเด้อจ้ะ
หลานทั้งลูกครับ
แกะเบิ่งบ่าวราญ จะกินบ่ มันไหม้หรือบ่
บ่ไหม้พอดี ใบตองสองชั้นอยู่ นั่นน่ะ โอ้ย
จะแซ่บแฮงจ้ะ
เหลืองๆ เลย นี่ครับ
โอ้ จะแซ่บว่ะจ้ะ อ่ะ เทใส่จานเลยบ่าวราญ จ้ะ นอนเลย นอนเลยลูก นอนเลย จ้า มาฮอดห่อที่สอง เป็นจังได๋
เป็นจังได๋
โอ้ มันจะแซ่บแฮงบ่าวราญ
ห่อที่สองก็คือกัน หอมห่วยๆ เลย หมกใส่ใบตองนี่สิหอมครับ หอมก็เอาไปคั่วใส่หม้อ
อยากกินหม่ำละมัน จ้า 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 เดี๋ยวจ้าให้นะลูกนะ
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน
โอ้ แซ่บๆ แฮง จ้าครับ
มื้อนี้บ่าวราญก็บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งดอกครับ มื้อนี้ก็สวยแล้ว บ่าวราญสิไปเฮ็ดงานนะครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ